ถ้ำนาคา พญานาคพันล้าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ นี่คือหินหรือว่าเป็นพญานาคที่โดนสาปกันแน่ โอ้โหคำถามแค่นี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย ที่จะพาเราไปดูกันตั้งแต่ตำนานความเชื่อโบราณ พลังศรัทธาของคนในยุคนี้ ไปจนถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจที่แบบมหาศาล แล้วก็แน่นอนปัญหาที่ตามมาด้วย โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของเรื่องทั้งหมดกันก่อนเลย ตำนานพญานาคผู้ถูกสาป ถ้ำนาคาเนี่ยนะครับจริงๆ แล้วตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกาที่จังหวัดบึงกาฬนี่เอง แต่ความพิเศษของที่นี่มันอยู่ตรงนี้ครับ ลักษณะของหินที่ถ้าเรามองดูดีๆนะครับ มันจะมีลวดลายคล้ายกับเกล็ดงูเลย แล้วรูปทรงโดยรวมเนี่ยมันเหมือนส่วนหัวของงูยักษ์ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าพญานาคนั่นแหละครับ ทีนี้ตำนานที่เขาเล่าต่อๆกันมาเนี่ยเขาว่ากันว่ามันเป็นเรื่องของปู่อือลือ ซึ่งเป็นเทพผู้ครองเมืองบาดาลเลยนะ ท่านเนี่ยได้สาปบริวารพญานาคของตัวเองตนหนึ่ง ให้กลายเป็นหินไปเลย โทษฐานอะไรนะเหรอ โทษฐานที่ดันไปมีความรักต้องห้ามกับมนุษย์นะสิครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดธรรมเนียมอย่างรุนแรงเลย แล้วว่ามองภาพนี้สิครับ คือพอมาเห็นหินของจริง มันยิ่งแบบ เฮ้ย มันน่าทึ่งมาก เพราะพื้นผิวของหินมันมีลายเหมือนเกล็ดที่ซ้อนๆกันอยู่จริงๆอ่ะ แล้วรูปทรงก็ดูเหมือนงูยักษ์ที่ขดตัวอยู่เลย นี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้ตำนานกับของจริง มันเชื่อมกันได้แบบสุดๆไปเลย จากเรื่องเล่าในตำนานก็กลายมาเป็นพลังศรัทธาที่จับต้องได้ในยุคปัจจุบันเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าการเดินทางไปที่นี่ของผู้คนมันมีความหมายยังไงบ้าง โอ้โห แล้วพอมาดูตัวเลขนี่คือช็อกเลยนะ จากปี 2562 เนี่ย มีคนไปเที่ยวแค่ 20,000 กว่าคนเองนะ แต่พอข้ามมาแค่ไม่กี่ปี ปี 2565 ตัวเลขมันพุ่งไปถึง 260,000 กว่าคน คือมันเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างแท้จริงเลยครับ แล้วคำถามก็คือ อะไรที่ดึงดูดคนให้ไปที่นั่นขนาดนั้น ข้อมูลจากการสำรวจนี่ตอบได้ชัดเจนแบบ clear cut เลยครับ 99%ย้ำว่า 99%ของคนที่ไปมาได้เหตุผลเดียวเลย ก็คือความเชื่อความศรัทธาในตำนานพญานาคล้วนๆเลยครับ แต่พลังศรัทธาที่ว่าเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องทางใจหรือปรากฏการณ์ทางสังคมอย่างเดียวนะ แต่มันสามารถตีมูลค่าออกมาเป็นตัวเงินได้ และก็เป็นตัวเงินที่สูงแบบไม่น่าเชื่อเลยแหละครับ พร้อมจะฟังตัวเลขหรือยังครับ มูลค่าด้านนันทนาการของถ้ำนาคาต่อปี ประเมินไว้ที่ 1,346,220,400 บาทครับ พันกว่าล้านบาทเลยทีเดียว แล้วตัวเลขมหาศาลนี้มันมาจากไหน เขาคำนวณจากหลักเศรษฐศาสตร์ที่เรียกว่า ส่วนเกินผู้บริโภคครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยนะ มันคือมูลค่าความสุข ความพอใจที่นักท่องเที่ยวได้รับกลับไป ซึ่งมันมากกว่าเงินที่เขาจ่ายค่าเดินทาง ค่ากินค่าอยู่ทั้งหมดซะอีก ซึ่งสำหรับที่ถ้ำนาคาเนี่ยนะ มูลค่าตรงนี้สูงถึง 5,758 บาทต่อคนต่อการไปหนึ่งครั้งเลยนะ แล้วเงินพันกว่าล้านนี่มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันหมุนเวียนลงไปในชุมชนท้องถิ่นแบบเต็มๆเลย เราจะเห็นเลยว่ามีโรงแรม มีเกสต์เฮาส์ใหม่ๆ ผุดขึ้นมาเต็มไปหมด ร้านอาหารร้านค้าก็คึกคัก แล้วที่สำคัญคือมันสร้างอาชีพใหม่ๆ ให้คนในพื้นที่ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นไกด์อาสาสมัคร บริการที่จอดรถ ขายของที่ระลึก คือมันช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชุมชนได้จริง ๆ เลยครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ในทุกเรื่องดีๆ มันก็มักจะมีอีกด้านหนึ่งเสมอ ความนิยมที่พุ่งพรวดแบบนี้ มันก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ใหญ่มากๆเหมือนกัน แล้วความท้าทายที่ว่าเนี่ยเรื่องใหญ่ที่สุดเลยก็คือคนมันเยอะเกินไปครับ คือตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นมันรองรับคนได้มากสุดแค่ 944 คนต่อวันเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง ช่วงก่อนที่จะมีกฎออกมาคุมเข้มนะ บางวันคนทะลักเข้าไปเป็นพันเป็น1,500คนเลยทีเดียว ซึ่งมันเกิน limit ไปเยอะมากครับ ปัญหานี้มันไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขนะ แต่มันสะท้อนออกมาจากเสียงของคนที่อยากไปจริง ๆ อย่างที่มีคนบ่นเลยว่า จองยากมาก เข้าระบบตั้งแต่เที่ยงคืนยังลงทะเบียนไม่ได้เลย เห็นไหมครับว่าความต้องการมันล้นจนระบบเอาไม่อยู่แล้ว แล้วพอเป็นแบบนี้ demand สูงแต่ supply จำกัด มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าตลาดมืดขึ้นมานะสิครับ กลายเป็นว่ามีบริษัททัวร์บางเจ้าเนี่ยเข้าไปกวาดโควต้าในแอป QQ จนเกลี้ยงเลย แล้วก็ออกไปขายต่อ up ราคา แบบนี้คนทั่วไปที่อยากจะกดจองเอง ก็ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่เลย แล้วความท้าทายมันไม่ใช่แค่ตอนจองนะ การเดินทางขึ้นไปเนี่ยก็โหดเอาเรื่องเหมือนกัน ต้องขึ้นบันไดเป็นพันๆขั้นเลยนะ1,400กว่าขั้น แล้วก็ต้องเดินบนทางดิน สลับกับบางช่วงที่แบบต้องใช้เชือกดึงตัวเองขึ้นไปเลยก็มี นี่ยังไม่รวมเรื่องห้องน้ำห้องท่าที่ไม่ค่อยจะมีอีกนะ คือด้วยข้อจำกัดของพื้นที่อุทยาน เขาสร้างแบบถาวรไม่ได้ไงครับ แล้วทีนี้จะทำยังไงกันดีล่ะ จะหาทางออกให้เรื่องทั้งหมดนี้ได้ยังไง ส่วนสุดท้ายนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่า แนวทางการสร้างสมดุลเพื่ออนาคตของถ้ำนาคาเนี่ยเขาจะทำอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะ เพื่อปกป้องตัวถ้ำเองเนี่ย ทางอุทยานเขาก็มีกฎที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ห้ามไปจับไปแตะต้องตัวหินเด็ดขาด ห้ามทิ้งขยะ ห้ามเอาของกินหรือจุดธูปเทียนขึ้นไป ห้ามส่งเสียงดังรบกวน ต้องเดินตามทางที่เขาจัดไว้ให้เท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญเลย ต้องมีไกด์ท้องถิ่นพาขึ้นไปเสมอครับ นอกจากกฎพวกนี้แล้วนะครับ ในงานวิจัยเขาก็เสนอแผนจัดการที่มันเข้มข้นกว่าเดิมไปอีก step หนึ่งเลย คือ 1. ต้องคุมจำนวนคนให้ได้ที่ 944 คนต่อวันแบบเป๊ะๆ ห้ามเกิน 2. ต้องแบ่งคนออกเป็นรอบๆ อาจจะ 8 รอบ รอบละ100กว่าคน 3. พอไปถึงจุดไฮไลท์แล้วก็จำกัดเวลาดูเลย ให้กลุ่มละ 15 นาทีพอ แล้วก็ 4. อาจจะต้องพิจารณาเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่ม เพื่อเอาเงินตรงนั้นมาใช้ดูแลรักษาสถานที่โดยตรงเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของถ้ำนาคาครับ จากตำนานความเชื่อกลายมาเป็นพลังศรัทธาที่สร้างเม็ดเงินมหาศาล แล้วก็นำมาสู่ปัญหาและความท้าทายที่ต้องรีบแก้ไขมาเลยทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้พวกเราต้องขบคิดกันต่อนะครับว่า เราจะทำยังไงที่จะทำให้ศรัทธา การอนุรักษ์และก็เศรษฐกิจ มันสามารถเดินไปข้างหน้าด้วยกันอย่างยั่งยืนจริงๆ